มาแล้วเริ่มแล้ว ท้องฟ้ามืดมืดมาแล้ว ลมก็เริ่มพัดแรงขึ้นแรงขึ้น มืดมาแล้วพี่น้องเอ้ย ท้องฟ้ามืดมน เสียงฟ้าคำราม น่ากลัวมากๆเลย หลังจากร้อนอบอ้าวมาอยู่ สามวันเต็มๆนะฝนไม่ลง ฝนไม่ลงมันแห้งเนี่ยเห็นไหม พื้นดินอะไรอะไรของเราหน้าบ้านก็แห้ง มันไม่ตกมันไม่ตก ก็ลองรอดูวันนี้ จะลงไหม มีตลาดนัดเมื่อวานนี้แหละคลองถม <laughs> คลองถมที่ฝนไม่ตกเนาะ เราไปเดินได้เห็ดเพาะได้อะไรอยู่ กันลืม <laughs> อุปกรณ์เตรียมกลับบ้าน มาเถอะมาเถอะฝนเอ้ย มาเถิดนะแล้วมาไม่มา มาเถิดนะ แล้วมาไม่มา ไวไวอย่าช้า ตอนนี้น่าจะไม่เหลือนะทางตก ดอกคูณเรา ต้นไม้เขาบอกว่าต้นไม้ที่อยู่หน้าบ้านจะเป็นคำเป็นคูณเนาะ แล้วมีต้นยอด้วยนะบ้านแม่เพียรนะ ยอค้ำยอคูณ แล้วก็ต้นหมากเนี่ย <laughs> ไม่อดไม่อยากมีหมากเยอะแยะนะ แล้วก็มีต้นกาสะลองด้วยอยู่หน้าบ้าน